มาอีกข่าวนี้ดีกว่าค่ะข่าวนี้ต้องบอกว่าเด็กๆที่ชอบเล่นเกม ผู้ใหญ่หรือว่าเราเองอาจจะมองว่าไม่ดีเท่าไหร่
ดี
ไม่ดีหมายถึงติดเกมมากเกินไปมันไม่ดีไง
<laughs> เออใช่ใช่
แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าข่าวนี้อาจจะทำให้ ตัวเราเองรวมถึงคุณพ่อคุณแม่มองอีกมุมหนึ่งได้เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เกมสามารถที่จะดึงความสามารถของน้องๆออกมาก็เป็นได้
ค่ะ ค่ะ อืม
เหมือนกับข่าวนี้ที่จะพาไปชมนี่แหละค่ะ
ผมเป็นเด็กนักเรียนม.ปลาย ผมก็แค่มีความสุขแล้วผมจะเอาเวลาไหนไปตั้งใจเรียน
ที่ได้ชมอยู่นี้นะคะก็คือผลงานหนังสั้นเรื่อง I'm Possible ของทีมเปิดซองค่ะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีที่ได้รับรางวัลชนะเลิศโครงการประกวดหนังสั้น Garena Short Film เกมไม่เกรียนซึ่งสามารถถ่ายทอดเรื่องราวของการเล่นเกมอย่างสร้างสรรค์เกิดประโยชน์ต่อผู้เล่นและสังคมตามโจทย์เกมไม่เกรียนด้วยค่ะด้วยการเสนอความถนัดที่แตกต่างของแต่ละคนนะคะเช่นบางคนเนี่ยก็เก่งเรื่องเรียน
ค่ะ
บางคนเนี่ยเก่งด้านกีฬา ในขณะที่ตัวละครในเรื่องนะคะ เก่งเรื่องเกมค่ะ จะแข่งกี่ครั้งนะคะก็ชนะหมดเลย แต่ว่าเรื่องการเรียนเนี่ยกลับไม่เอาไหนเอาซะเลยนะคะ
ใช่
จนวันหนึ่งเนี่ยนะคะก็โดนแม่เนี่ยตำหนิเรื่องผลการเรียนเข้าค่ะ เขาก็เลยได้พิสูจน์ตัวเองนะคะ โดยการส่งผลงานการออกแบบตัวการ์ตูนเข้าประกวดจนในที่สุดก็ได้รับรางวัลชนะเลิศและได้ประกอบอาชีพนักออกแบบเกมในที่สุดค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องนี้นะคะที่ชมอยู่ก็เป็นรางวัลรองชนะเลิศค่ะได้แก่หนังสั้นเรื่อง Uninstall ค่ะซึ่งเป็นผลงานสร้างสรรค์ของทีม Parallel จากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะเป็นเรื่องของเด็กสาวคนหนึ่งค่ะที่โกรธคุณพ่อของตัวเองที่แล้วก็เกลียดการเล่นเกมเป็นที่สุดเลยนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยจะเห็นคุณพ่อเนี่ยหมกมุ่นเล่นอยู่แต่กับเกมจนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยค่ะเธอถึงได้รู้ความจริงว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เธอโตมาจนทุกวันนี้เนี่ยเป็นเงินที่ได้จากการที่พ่อมีอาชีพ ทดสอบเกม
โอ้โห
เศร้าเนาะ
เมื่อกี้มีการเผาด้วยนะโห่
ใช
ค่ะส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะก็ตกเป็นของหนังสั้นเชิงสารคดีเรื่อง User ผลงานจากน้องๆทีมมณีออนนะคะมหาวิทยาลัยศิลปากรนั่นเองค่ะที่มีการนำเสนอที่แตกต่างจากทีมอื่นค่ะโดยทีมนี้นะคะเลือกเล่ามุมมองของความคิดและก็ทัศนคติของคนในสังคมที่มีต่อคำว่าเด็กติดเกมค่ะ
อืม ขณะที่รางวัล Popular Vote นะคะ ก็ได้แก่หนังสั้นเรื่องเพลงเกมใต้สำนึกค่ะ ที่โดดเด่นด้านการทำเอฟเฟกต์ประกอบฉาก แล้วก็ทั้งฉากอาวุธต่อสู้ หรือว่าฉากการไล่ล่าจากศัตรูของน้องๆทีม Square Pick Studio จากโรงเรียนหอวังค่ะ ซึ่งต้องบอกนะคะว่าทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่มีอายุน้อยที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยน้องๆทีมเปิดซองนะคะ ซึ่งได้รางวัลชนะเลิศก็บอกว่ารู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกที่ได้ทำแล้วก็ยังมีโอกาสได้นำแอนิเมชันความรู้ด้านมัลติมีเดียที่ได้เรียนมานั้นไปใส่ในหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ ส่วนน้องๆทีม Square Pick Studio บอกว่าหนังสั้นเรื่องนี้ล่ะค่ะนำเสนอเรื่องราวของเด็กติดเกม ที่ความจริงแล้วนั้นเขาก็สามารถแบ่งเวลาเพื่อทำสิ่งที่สำคัญกว่าได้ค่ะ
คือบางทีที่เด็กติดเกมหรือเล่นเกมมันไม่ใช่เพราะว่าเด็กเขาจะบอกว่ารวมแบบว่าเด็กติดเกมแบบเล่นเกมตลอดก็ไม่ได้ครับ คือบางคนเขาก็แบบมีความฝันที่แตกต่างกัน คือสังคมไทยผมคิดว่าไม่เหมือนของต่างชาติครับ คือต่างชาติเขาแบบ คือเขามีความคิดสร้างสรรค์ที่แบบว่าให้เด็กได้มากกว่าครับ คือของไทยยังอยู่ในกรอบอยู่ครับ คือวิทย์คณิตตลอดอะไรเงี้ยครับผมแต่ผมอยากบอกว่า คือเด็กส่วนใหญ่แล้วอ่ะบางคนก็เขาก็มีกรอบที่เขาอยากจะออกไปเหมือนกันครับผม
คือว่าเรากำลังคิดว่าเกมเนี่ยครับมันมีสิ่งที่ดีอยู่บ้าง และเกมเนี่ยมันก็ไม่ได้สามารถจะทำให้บังคับการกระทำของเราได้ เพราะว่าจิตใต้สำนึกเราเป็นตัวบังคับการกระทำครับ ก็เลยอยากจะบอกว่าให้ผู้ใหญ่หลาย ๆ คนที่คิดว่าเกมมันไม่ดีเนี่ยเปลี่ยนทัศนคติว่าจริง ๆ แล้วเด็กติดเกมเนี่ยจิตใต้สำนึกของมันก็ยังมีทั้งความคิดสร้างสรรค์และก็ความเสียสละครับ
สำหรับโครงการประกวดหนังสั้น Garena Short Film เกมไม่เกรียนนะคะ ก็จัดขึ้นเพราะว่าต้องการให้สังคมเนี่ยมีมุมมองที่เปิดกว้างขึ้นเกี่ยวกับการเล่นเกมในปัจจุบันนะคะ ที่มีการเล่นเกมอย่างสร้างสรรค์แล้วก็เกิดประโยชน์ต่อตัวเองและก็สังคมค่ะ ซึ่งการจัดประกวดในครั้งนี้นะคะ มีน้องๆให้ความสนใจ และก็ส่งผลงานเข้ามาประกวดจำนวนมากนะคะ ถึง 134 ทีมด้วยกันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งด้านของน้องๆที่เป็นมุมมองที่อาจจะแตกต่างจากผู้ใหญ่ที่อาจจะมองแค่ว่าเด็กติดเกมไม่โอเคไม่ดี เพราะว่าเหมือนกับว่าผู้ใหญ่จะเป็นห่วงนั่นเองว่าเล่นแต่เกมแล้วไม่ได้ดูหนังสือจริงๆก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้จริงๆ
ค่ะ ใช่ <laughs> ไม่แต่ว่าจริง ๆ แล้วก็ต้องบอกว่าอย่างที่น้องเขาพูดเนี่ยก็คือเป็นเรื่องจริงว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาเปิดกว้างมากกว่าอย่างเกม่เนี่ยคือสามารถเป็นแบบว่าอาชีพได้เลยนะคะอย่างต่างประเทศอย่างอเมริกาหรืออังกฤษหรือที่อื่นๆเนี่ยเขาจะมีคณะโดยเฉพาะเลยชื่อ
ค่ะ ใช ค่ะ
game design คือเอาไว้ออกแบบเกม
อืม
เขียนโปรแกรมเกม หรือวางผังวาดตัวละครทุกอย่างคือเป็นเกี่ยวกับเกมหมดเลย และจะบอกว่าเหล่าเกมเมอร์เหล่านี้นะคะที่ create พวกโปรแกรมเนี่ย
ค่ะ
ได้เงิน
เยอะมาก
มโหฬารเลยล่ะเขาบอก
เพราะว่าจริงๆแล้วเกมก็คือเป็นสิ่งที่ขายได้โดยเฉพาะกับเด็ก
ใช่แล้วก็คือมันไม่ใช่มีเกมที่แบบว่าโหไม่มี
ใช่ไหม รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่ความสนุกอย่างเดียวคือเกมที่มีสาระหรือเกมที่แบบว่าเป็นเชิงการศึกษาหรือเกมที่ให้ความรู้เนี่ยมันก็มีเยอะมากมายเลยนะคะ
ค่ะ อ่า ใช่ ฉะนั้นน้องๆเองก็ต้องเลือกที่จะเล่นเกมในแบบที่ให้ความรู้กับตัวเองด้วย
ใช่แต่ถึงแม้จะบอกว่าเกมเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้ผิดนะคะแล้วก็สามารถยึดแบบว่าเป็นอาชีพได้แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนนะเพราะมันก็จะเสียสุขภาพด้วยนะคะสายตาหรือว่าแบบการนอนเนี่ยอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันและที่สำคัญก็ต้องตั้งใจเรียนด้วยเพราะว่าวิชาอื่นๆเนี่ยก็จะสามารถช่วยให้เราประกอบอาชีพแบบว่าเกม
อืม ค่ะ ไม่เรียนหนังสือใช่ ใช่ค่ะ
developer ได้ดีขึ้นด้วย
ใช่แล้วอย่างที่พี่เมษาพูดถูกต้องเลยค่ะก็ฝากน้องๆไว้ด้วยเนาะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ใช่แล้วค่ะมา